คดีฟอกเงินข้ามชาติ เหมืองจีน LuBian โอนบิทคอยน์ สี่จุดเจ็ด หมื่นล้านบาทโยง Prince Holding Group ในเขมรหนีคดีฟอกเงินข้ามชาติเขย่าตลาดคริปโตเอเชีย ในโลกคริปโตที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความลึกลับการเคลื่อนไหวของบิทคอยน์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักลงทุนและนักวิเคราะห์ทั่วโลก แต่ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายฟอกเงินข้ามชาติที่ซับซ้อน ซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนในกัมพูชาและสหรัฐที่กำลังถูกติดตามโดยหน่วยงานกำกับดูแล และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาด การเคลื่อนไหวของบิทคอยน์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การโอนเงินธรรมดา แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการหลบหนีจากกฎหมายและการติดตามของหน่วยงานกำกับดูแล ซึ่งส่งผลกระทบต่อตลาดคริปโตทั่วเอเชีย โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ที่เป็นศูนย์กลางการซื้อขายรายใหญ่ของภูมิภาค แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะมันเปิดเผยถึงความเสี่ยงและความท้าทายที่ตลาดคริปโตต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะในเรื่องของการกำกับดูแลและกฎระเบียบที่ยังไม่ชัดเจนเพียงพอ ซึ่งอาจทำให้ตลาดเปิดโอกาสให้กับการฟอกเงินและการใช้บิทคอยน์เป็นเครื่องมือในการหลบหนีกฎหมาย คำถามที่น่าสนใจคือ หากตลาดคริปโตต้องการเติบโตอย่างยั่งยืนและได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนกฎระเบียบและการกำกับดูแลที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพจะเป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่ และหากใช่จะต้องทำอย่างไรเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ตลาดคริปโตยังคงเติบโตและพัฒนาการติดตามและวิเคราะห์เหตุการณ์เหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความท้าทายและโอกาสที่ตลาดต้องเผชิญอยู่และสุดท้ายช่วยให้เราสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างชาญฉลาดและมั่นใจมากขึ้น